สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน วันอาทิตย์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกท่านค่ะ วันที่เจ็ดนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าสี่และศูนย์เด่นรอบบ่ายห้าและหกรอบเช้ามาแปด สอง เก้า ศูนย์ สองเด่นมาศูนย์เข้าคู่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน รอบบ่ายห้าและหกหลุดหมด มาสอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สามมาเข้าศูนย์ เจ็ดของรอบเช้า เลขเด่นประจำวันสองมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ รอบบ่ายมาเลขเจ็ด เลขสองหลุดนะคะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อวันที่แปดขอให้ทุกท่านโชคดีถ้าท่านชอบนะคะ สำหรับวันที่แปดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ นะคะทุกท่านคะ สักครู่นะคะทุกคน เด่นรอบเช้าจะได้หนึ่งและเจ็ดนะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ เอาพี่น้อง ใจเขียนผิดนะคะทุกคน เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และศูนย์ทุกคน สักครู่นะคะทุกคนคะจะเขียนผิดใจขออนุญาตเซ็นก่อน เอ่อสี่กับศูนย์รอบบ่าย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สี่สามสามสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มักค่อยตามค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้เดินผ่านค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่กับศูนย์นะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบนะคะ ทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ตัวเด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกดีเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันเจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่กับศูนย์และหนึ่งกับหกเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หกหกสี่ติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะทุกคนค่ะ ชอบตามเหมือนเดิมไม่ชอบผ่านเหมือนเดิมนะคะทุกคนง่ายๆเนาะค่ะทุกคนค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะสิค่ะ สำหรับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันอาทิตย์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆกันสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ